ผักบุ้งจีนค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ผักบุ้งจีนเราปลูกเอง ปลูกใส่กล่อง พลาสติก ตามมีตามเกิดค่ะ นี่คาดคาดว่าไม่น่าจะโตไปกว่านี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผัดกันค่ะ ต้นมันก็ ผอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ เขาก็มีขายนะคะ แต่แบบ อยากปลูกเองไงอยากทดลอง เพราะว่าเราเอาเม็ดมาจากที่ที่ไทยค่ะ มันก็ไม่แย่นะว่าไป มันก็ได้อยู่แหละ ผักบุ้งอะเนาะ เดี๋ยวเราตัดหมดป่าเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่อยู่ นี่ตัดจนเตียนเลยเพื่อนๆ แต่เราไม่ทิ้งนางหรอก เราก็จะเอาไว้แบบนี้แหละ เผื่อนางจะแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้ คือผักบุ้งที่เราได้ เดี๋ยวเรามาทำผัดผักบุ้งกันค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดผักบุ้งไฟแดงกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ น้ำมันหอย น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้ เต้าเจี้ยวค่ะ เค็มแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เออ น่าจะได้อยู่แหละ เราไม่ใส่ไม่ใส่ รสดีนะคะ เพราะว่าในเต้าเจี้ยวอ่ะ มันเขาน่าจะมีส่วนผสมของของ ผงชูรสอะไรมาแล้วอะเพราะรู้สึกว่าเวลาเต้าเจี้ยวรสชาติมันจะกลมกล่อมโอเคแล้วอะค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปผัดกัน น้ำมันร้อนแล้วผัดกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ โอ้ มันไม่ใช่เตาแก๊สแบบบ้านเราอะเนาะแบบที่จะไฟแรงๆเททีนึงนะแบบจวดๆเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่นี่มีแต่ครัวฝรั่งค่ะ ครัวผู้ดี เราไปซื้อกระทะ กับเตาแก๊สมา แก๊สอะไรนะที่ใช้แก๊สกระป๋องอะค่ะ ไม่ค่อยสันทัดถนัดใช้ครัวฝรั่งเท่าไหร่ นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดงผักบุ้งที่เราปลูกเองค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ เพราะว่าตอนผัดไม่ได้ชิม อืม เค็ม <laughs> แต่กินกับข้าวก็ก็โอเคอยู่ค่ะ